มหัศจรรย์ นี่คือแปดสิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้น หลังจากที่ฉันนั่งสมาธิทุกวัน จนครบหนึ่งร้อยวัน ฉันไม่ใช่โยคี ไม่ใช่ผู้เสริมสร้างพลังชีวิต หรือครูสอนโยคะใดๆทั้งสิ้น อันที่จริง ไม่ใกล้เคียงกับสิ่งที่คุณเรียกว่าโยคีเลยล่ะ ที่ผ่านมา ฉันล้มเหลวมาเยอะ เช่นสอบตก ไม่ใช่แค่ครั้งเดียวนะ เคยเข้าไปอยู่ในสถานบำบัดยาเสพติด แถมยังเคยถูกจับอีกต่างหาก แต่ในที่สุด ฉันก็กลับใจ จนได้มาเป็นทนายความ และใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า ฉันก็อยากให้คนอื่นมีโอกาสที่ดีแบบนี้บ้าง เชื่อไหมว่าการนั่งสมาธินำพาสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเราทุกคนได้ ไม่นานมานี้ ฉันเริ่มเรียนรู้ถึงประโยชน์ของการนั่งสมาธิ แม้ที่ผ่านมา ฉันไม่เคยนั่งสมาธิได้นานกว่า ห้าถึงสิบ นาทีเลย แต่มาวันนี้ ฉันได้ตัดสินใจลองนั่งสมาธิ วันละ ยี่สิบ นาที ติดต่อกันนานหนึ่งสัปดาห์ เพื่อดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น เรื่องที่เกิดขึ้น หลังจากที่ฝึกนั่งสมาธิ การทดลองนี้เริ่มขึ้นเมื่อวันที่หนึ่งมกราคมปี สองพันสิบห้า จากสัปดาห์แรก เป็นเดือน จากเดือน เป็นสามเดือน มารู้ตัวอีกทีก็ครบหนึ่งร้อยวันแล้ว ฉันนั่งสมาธิทุกวันในตอนเช้า โดยไม่มีวันหยุดเลย ตอนแรกที่นั่งสมาธิ ฉันนั่งอยู่นิ่งๆไม่ได้เลย ทั้งปวดหลังและเมื่อยขาสุดๆ ฉันรู้สึกเหมือนกำลังพยายาม ปรับวิธีการนั่ง มากกว่าที่จะทำสมาธิ กับการกำหนดลมหายใจเข้าออก ที่สำคัญ ฉันต้องฝืนตัวเอง ไม่ให้ลืมตา แต่ในที่สุด ฉันก็ชิน กับการกำหนดลมหายใจเข้าออก และร่างกายของฉัน ก็เริ่มปรับท่าทาง ให้เป็นไปตามธรรมชาติ ยิ่งนั่งสมาธินานเท่าไหร่ ฉันก็ยิ่งค้นพบ วิธีนั่งสมาธิให้สบายมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่นานนัก การนั่งสมาธิก็กลายเป็นกิจวัตรในยามเช้า ที่ขาดไม่ได้ และสิ่งดีๆ ก็เริ่มทยอยเข้ามาในชีวิตของฉัน นี่คือแปดสิ่งมหัศจรรย์ ที่เกิดขึ้น หลังจากที่ฉันนั่งสมาธิทุกวัน จนครบหนึ่งร้อยวัน หนึ่ง ชีวิตมีความเป็นระเบียบ ยิ่งหัวสมองปลอดโปร่ง ก็ยิ่งเพิ่มโอกาสในการประสบความสำเร็จ มีการจัดระเบียบความคิด มีสมาธิกับการทำงาน และพร้อมที่จะก้าวสู่งานชิ้นต่อไปได้ง่ายขึ้น ฉันจะตั้งใจทำงานที่อยู่ตรงหน้าให้ดีที่สุด แล้วค่อยทำงานอื่นต่อไป สอง เริ่มรู้จักคิดก่อนพูด เดิมที ฉันปากไว หรือพูดทันที ที่ความคิดนั้นปรากฏขึ้นมาในหัว แต่ตอนนี้ฉันต้องหยุดคิดก่อน ว่าจะพูดอะไร แล้วค่อยตอบกลับไป อย่างระมัดระวัง การหยุดคิดจะช่วยให้ฉันเรียบเรียงคำพูดได้ชัดเจน และเมื่อพูดออกไปแล้ว ฉันจะทบทวนว่าสิ่งที่พูดไปนั้น ดีพอหรือยัง หรือคราวหน้ายังสามารถทำได้ดีกว่านี้อีกไหม ซึ่งปกติฉันไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน สาม สุภาพ และรู้จักเห็นอกเห็นใจผู้อื่น ฉันกลายเป็นคนขี้รำคาญน้อยลง อดทนมากขึ้น ไม่เบื่อกับการต้องเข้าคิวนานๆ ฉันเริ่มมองสถานการณ์ต่างๆ ในมุมมองของคนอื่น ด้วยวิธีนี้เอง ทำให้ฉันสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่กระทำต่อคนอื่นได้อย่างสิ้นเชิง สี่ มีพลัง ฉันสามารถนอนหลับได้สนิทกว่าเดิม และตื่นขึ้นมา พร้อมกับความสดชื่น มีพลังพร้อมเริ่มวันใหม่ ขนาดหลังเลิกงาน ฉันก็ยังมีพลังเหลือเฟือ ที่จะออกไปวิ่ง หรือออกไปเที่ยวกับเพื่อนๆต่อได้เลย ห้า รู้จักเลือกรับประทานอาหารได้ดีขึ้น ฉันตัดสินใจได้ดีขึ้น เมื่ออยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตหรือร้านอาหาร ฉันมักจะถามตัวเองก่อนเสมอว่า อาหารนี้มีประโยชน์ต่อร่างกายของฉันมากน้อยแค่ไหน หก ดูโทรทัศน์น้อยลง ความปรารถนาในการดูโทรทัศน์ของฉัน ลดลงอย่างไม่น่าเชื่อ แต่ฉันกลับมีสมาธิกับสิ่งที่ทำให้ชีวิตดีขึ้น เช่นการอ่านหนังสือ การออกกำลังกาย การออกไปพบปะเพื่อนฝูง หรือการทำงานบนเว็บไซต์ของตัวเอง เจ็ด ใกล้ชิดกับธรรมชาติมากขึ้น ฉันเริ่มรู้จักหยุดสังเกต และชื่นชมกับความสวยงามของธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ หรือพระอาทิตย์ตกดิน นี่คือปรากฏการณ์มหัศจรรย์ชัดๆ ฉันจะพยายาม ดื่มด่ำกับช่วงเวลาเหล่านี้ ให้มากที่สุด แปด ดีขึ้นทุกอย่าง นี่อาจเป็นคุณประโยชน์ที่ดีที่สุดอีกอย่างหนึ่ง ของการนั่งสมาธิ ฉันรู้ว่าตัวเองเป็นใคร และสามารถทำอะไรได้บ้าง ฉันกล้าเปิดเผย ความรู้สึกของตัวเองมากขึ้น ฉันมีกำลังใจที่จะเป็นตัวของตัวเอง และกล้าเสี่ยง เพื่อที่จะเติบโตต่อไปในวันข้างหน้า ฉันรู้ว่าอะไรคือสิ่งสำคัญ และสามารถประสบความสำเร็จในสิ่งที่ต้องการได้ และนี่คือการเปลี่ยนแปลงของฉัน หลังจากที่เริ่มนั่งสมาธิ แม้ว่าสิ่งเหล่านี้อาจจะไม่เกิดขึ้นภายในวันเดียวหรือหนึ่งร้อยวัน แต่ฉันรู้ว่าทุกวันนี้ฉันไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปแล้ว ฉันมีความสุขมากขึ้น เพราะฉันได้เป็นตัวของตัวเองจริงๆ ถ้าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น หลังจากที่นั่งสมาธิผ่านไปเพียงหนึ่งร้อยวัน ฉันก็อยากเห็นว่าอีกสองร้อยวัน หรือแม้แต่ หนึ่งพัน วัน จะเป็นอย่างไร ลองนั่งสมาธิวันละ ยี่สิบ นาที ติดต่อกันสักหนึ่งร้อยวันดูสิ ฉันมั่นใจว่าคุณจะกลายเป็นคนใหม่อย่างแน่นอน ข้อมูลจากไข่เจียว ดอท คอม อย่าลืม ถ้าคุณชอบโปรดกด like ถ้าคุณถูกใจโปรด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ทีมงานเทพ Health ขอบคุณมากค่ะ และขอให้คุณพระคุ้มครองทุกท่าน ให้ได้มีสุขภาพที่ดีทั่วหน้ากันทุกท่านตลอดไปเลยนะคะ